แผนภาพเวนเอกภพสัมพัทธ์สับเซตและ power set สำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแผนภาพเวนก่อนนะครับ ข้อ 1 แผนภาพเวนหรือ Venn diagram นะตัวอย่างที่ 4 ให้นักเรียนพิจารณาแผนภาพด้านล่างแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ จากแผนภาพด้านล่างให้เราพิจารณาก่อนนะครับ ว่ามันจะมีองค์ประกอบ ซึ่งได้แก่ 1. กรอบสี่เหลี่ยม ตรงนี้ นี่คือองค์ประกอบแรกคือกรอบสี่เหลี่ยม องค์ประกอบที่ 2 ก็คือวงกลม 2 วง ซึ่งในที่นี้เราจะให้มันชื่อวง A กับวง B โอเคไหมครับ วง A คือวงนี้นะครับ ส่วนวง B คือวงนี้สองวง ส่วนกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยเราจะให้มันชื่อว่า U ซึ่งถ้าเราพิจารณาเป็นเซตมันจะแบ่งเป็น 3 เซต เซตแรกก็คือเซต U ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือกลุ่มนี้นะครับ คือเซต U เซตที่ 2 ก็คือเซต A ก็คือวงกลม A นั่นแหละ ส่วนที่ 3 ก็คือเซต B ก็คือวงกลม B โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเรานำข้อมูลจากแผนภาพมาเขียนเป็นเซต เราจะได้ว่าเซต U มีสมาชิกได้แก่ ตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ในเซต U เนี่ยหรืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสมาชิกของ U ทั้งหมด ดังนั้นสมาชิกของ U ก็มี 1 2 3 4 5 โอเคไหมครับ ส่วน A กับ B เนี่ยเป็นชื่อเซตเราไม่เอามาเขียนนะครับ เราเอาเฉพาะตัวเลขที่เป็นสมาชิกในเซต U ทั้งหมด ต่อไปเซต A เซต A ให้เราพิจารณาในวงกลมนี้ครับ จะสังเกตว่าวงกลมนี้มีเลขทั้งหมด 3 ตัว นั่นก็คือ 1 2 3 ดังนั้นสมาชิกของเซต A ก็ประกอบด้วย 1 2 และ 3 โอเคไหมครับ ต่อไปเซต B เซต B ก็คือวงนี้ ประกอบด้วยเลข 3 ตัวคือ 2 4 5 ดังนั้น B มีสมาชิกคือ 2 4 5โอเคนะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมทั้งหมดเนี้ยเราเรียกมันว่าแผนภาพเวนครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าแผนภาพเวนประกอบด้วย 1 เซตอะไรครับ เซต U ครับ แทนด้วยกรอบสี่เหลี่ยม ต้องมีนะครับ 2 ก็คือเซต ย่อยในที่นี้ก็คือเซต A กับเซต B ซึ่งบางทีอาจจะมีหลายวงก็ได้นะ มีวงอีกวงหนึ่ง4 3 วง 4 วงก็ได้ แต่ในแผนภาพนี้ให้มา 2 วง นะครับ เซตย่อยใน U จะแทนด้วยวงกลม โอเคนะครับ นี่คือองค์ประกอบของแผนภาพเวน ต่อไปให้พวกเราลองทำดูที่ 2 จากแผนภาพให้เติมสมาชิกของแต่ละเซตให้สมบูรณ์ จากแผนภาพจะสังเกตว่ามีกรอบสี่เหลี่ยม นี่ก็คือเซต U ตัวเลขทุกตัวนะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ย เป็นของ U ทั้งหมด ต่อไปเซต A เราก็ดูตัวเลขที่อยู่ในวงกลม A นี่คือวงกลม A เลขอะไรอยู่ในวงกลม A เป็นของ A ทั้งหมด เซต B ก็ดูวงกลม B อันนี้คือวงกลม B นะครับ เลขอะไรอยู่ในวงกลม B เป็นของ B ทั้งหมด เซต C เซต C คือวงนี้ อะไรอยู่ในวงนี้เป็นของ C ทั้งหมด แล้วก็เซต D คือวงนี้ โอเคไหมครับ ก็เขียนแจกแจงสมาชิกออกมา ส่วนข้อที่ 2 ให้ทำ2ข้อนะครับ ก็คือให้เขียนแผนภาพจากเซตที่กำหนดให้ ก็คือทำย้อนกลับ เมื่อกี้มีแผนภาพให้เขียนสมาชิก ทีนี้มีสมาชิกให้เขียนแผนภาพ จะสังเกตว่ากรอบสี่เหลี่ยมกำหนดมาให้แล้ว นะครับ ให้เราเขียน U ไว้เลยU ไว้ตรงนี้ แล้วก็ มีทั้งหมด 3 เซต ให้พวกเราเขียนวงกลมเป็นลักษณะเหมือนช่องเจ็ดสีนะครับ ก็คือลักษณะนี้ เป็น 3 วงแบบนี้ แล้วก็กำหนด ชื่อเซตเป็นเซต A เซต B แล้วก็เซต C เริ่มต้นทำแบบนี้นะครับ จากนั้นให้พวกเรานำสมาชิกในนี้ มาเติมลงใน ช่องนี้ให้ถูกต้อง โดยที่ ตรงกลางเนี่ย คือสมาชิกที่ซ้ำกันทั้ง 3 เซตก็คือซ้ำกันทั้ง A ทั้ง B แล้วก็ทั้ง C คือใส่ตรงกลางนะครับ ใบให้ก็ได้ อย่างเช่น ตัวอะไรครับที่ซ้ำกันทั้งหมด 3 เซต มีไหมครับ เลข 9 ถูกต้องไหมครับเลข 9 ก็เราก็ใส่เลข 9 เข้าไป อันนี้บอกไปแล้วนะครับ ตรงกลางเลข 9 ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ คือซ้ำระหว่าง A กับ B ซ้ำแค่ A กับ B นะไม่เกี่ยวกับ C นะตรงนี้ เพราะวง C มันถึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้เอาเฉพาะที่ซ้ำแค่ A กับ B เลขอะไรครับที่ซ้ำแค่เซต A กับเซต B มาดูครับ โอเค 9 เนี่ยเราเขียนไปแล้ว ไม่ต้องเขียนอีกตัดทิ้ง อะไรที่ซ้ำกันครับ ก็มีเลข 4 กับเลข 0 ที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B เราก็เขียน 4 0 ลงไป ส่วนตัวนี้ ก็หาตัวซ้ำระหว่างเซต A กับเซต C ก็มาดูว่า A กับ C มีตัวไหนซ้ำกันยกเว้นเลข 9 นะ เลข 9 นี้เราตัดทิ้งไปได้เลย ตัวนี้ตัดทิ้งไปแล้ว เติมไปแล้วก็ตัดทิ้ง 4 กับ 0 นะครับ เพื่อไม่ให้สับสนแล้วก็ตัดทิ้งไป โอเคนะครับ แล้วก็มาพิจารณา A กับ C เลขอะไรอ่ะเลข 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็เลข 8 แล้วก็เติม 1 กับ 8 ลงไป อันนี้ก็เช่นกัน B กับ C มีอะไรซ้ำกันก็เติมลงไป ทีนี้พอเติมไปเสร็จ ตรงนี้ คือสมาชิกของ A ที่ไม่ซ้ำกับใครเลย ไม่ซ้ำใครเลย ตรงนี้ A ไม่ซ้ำใครเลย มีไหมครับเลขตรงนี้ ถ้ามีก็เอามาใส่ ตรงนี้ก็เป็นของ B ที่ไม่ซ้ำใครเลย มีไหม ส่วนตรงนี้ก็เป็นของ C ที่ไม่ซ้ำใครเลย โอเคนะครับ ส่วนข้างนอก ถ้ามีเลขตัวไหนที่ไม่อยู่ใน A B C เลย ต้องอยู่ข้างนอก โอเคไหม ถ้าไม่อยู่ใน A B C ต้องเติมใส่ข้างนอก โดยพิจารณาใน U นี่นะ มีเลขอะไรไหมที่ใน U แล้วมันไม่อยู่ใน A B C เนี่ย ต้องใส่ข้างนอก ถ้ามีก็เติมลงไป โอเคนะครับ ก็ลองทำดู